เอาละครับเช้านี้เริ่มต้นด้วยการปรับสกีก่อนนะครับปรับสกีตรงนี้จะมีผล สำหรับ หญ้านะครับว่ามันจะเตี้ยหรือว่ามันจะสูงแค่ไหนนะครับ ข้อดีของการปรับสกีถ้าหน้างานนะครับเป็นดินเก่า หญ้าเสมอดินเสมอนะครับเราก็จะปรับสกีให้เตี้ยที่สุดนะครับเพื่อเพื่อมีดตัดหญ้าเนี่ยจะได้สัมผัสกับดินเลยนะครับหญ้ามันก็จะสั้นปุดไปเลยนะครับแต่ถ้าหน้างานนะครับมีหินมีอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถยกสกีขึ้นมาได้เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดอันตรายนะครับอันตรายกับคนทำงานแล้วก็ทีมงานที่อยู่ด้านข้างนะครับเดี๋ยวเราจะดูกันว่าเวลาเราปรับสกีเตี้ยสุดแล้วเนี่ยหญ้าเรา ตัดออกมาแล้วจะ ต่ำขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราปรับสกีมาต่ำสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ตอนที่ ตัดหญ้าออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ เอาละครับ เริ่มต้นงานนะครับ เราจะจัดการเคลียร์หญ้าตั้งแต่ฝั่งนี้เป็นต้นไป นะครับอันดับแรกเนาะแล้วหลังจากนั้นเราจะไถ สำหรับปลูกต้นไม้นะครับต้นไม้จะได้งามๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเราที่เราตั้งตัวตัดหญ้าแล้วจะเป็นอย่างไร เบื้องต้นเราก็จะเข้าเซอร์เวย์ก่อนนะครับคือ วิ่งโดยรอบให้เห็นก่อนว่า ตรงไหนเป็นคูเป็นคลองอะไรหรือเปล่านะครับ ดูครับเห็นจากไกลๆโอ้โหมันโกยหญ้าขึ้นมาเยอะนะครับ ไม่ใช่ง่ายนะครับ ครับรถไถเดินไปแล้วนะครับ นี่ร่องที่ ตัดไปร่องแรกนะครับ ตัดไปร่องแรก นะครับมันก็จะตัดชิดดินไปเลย ถอนรากถอนโคนออกมานะครับชิดดินเลยนะครับ เห็นไหมครับ ขาดชิดดินเลยนะ อันนี้คือเป็น เบอร์ต่ำสุดนะครับ นี่คือเบอร์ต่ำสุดที่เราตั้งไว้ รถแมคโครเล็กติดหัวเจาะนะครับ อ๋อไม่ใช่หัวเจาะ <laughs> อันนี้เป็นหัว ขุด นะครับ เอาไว้ขุดหลุมเลยนะครับ ถ้ามีก็จะเร็วขึ้นนะครับ เวลาปลูกต้นไม้นะครับ ยกตัวอย่างนี่ครับ ลงมะพร้าวไปแล้ว นะครับ ก็เป็นแนวเป็นเส้นไปอย่างนี้นะครับ สำหรับมะพร้าวจะต้องปลูกอย่างน้อย ยี่สิบห้า ต้นต่อไร่นะครับ ถึงจะผ่านเกณฑ์ นะครับ เพื่อให้เป็นแถวเป็นแนวตรง ใช้วิธีขึงเชือกเอาแบบนี้นะครับ ขึงเชือก อันนี้ก็ผูกปมไว้หน่อย ก็จะมีหลายๆทริคนะครับ ผูกปมไว้ หรือว่าก็หยอดปูนขาวนะครับ เหมือนคลิปที่แล้วที่เราทำมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ลงเป็นแถวเป็นแนวไปแล้วนะครับ